บายอยู่ใต้ต้นไม้
แต่ตอนน้ำขึ้นมันนั่งไม่ได้นะ ติดเลย
น้ำขึ้นมันอยู่หลัง ลอยมาหน้าเลยไง
เพาะไก่ งงเลยนึกว่าจะกะเพราไก่
กระเพาะ
เพาะไก่อ๋อไอ้กะเพราทอดแล้วนะ ถ้าตกเงียบๆน้อยๆคนน้อยๆมันกินอยู่แล้วแหละ มันไม่ตื่นมันไม่หลบ
โดนอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่ไปหรอ เอ๊ะทำไมมันวิ่งแปลกๆวะ <laughs> ทีก็ไม่ไป
ป้าอะไรไม่เป็นอย่างนั้นเลย
ก็วิ่งเหมือนยี่สกนะ
มันจะแรงก็ไม่แรง มันนินเหรอ ตั้งคันไม่ได้
จะวิ่งก็ไม่วิ่ง
อุ้ย
อ่ะเรียบร้อย
เหี้ยอะไรเนี่ย ปะอุ้ย
แล้วกล้องวะ กำลังตั้งกล้องเลยหลุด
อะไรแวบๆตรงหน้า แดงๆแวบๆปากกายเหรอ
ไม่กินข้าวแล้ว อยู่ในที่นอน เอาของคุณไปชาร์จแบตเลย อืม มา เหมือนต้องมาจากเมื่อคืน
ไปแล้ว
แล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วเด้อไปซ้ายแล้วเด้อ
สายไม่ถึงมั้ง ถึงไหม
ถึงไปนู่นแล้วไปนอกแล้ว
ออกนอกนะ
ไปเลยเซฟยาววิ่งเลยอ๋อหมดแล้วเหรออ๋อหมด แล้วดึงกลับ
อะไรวะ
หมดแล้วกลับนะดึงกลับนะ
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว
โดนฝั่งนู้นไปแล้วมั้ง
จ๋า
โอ้ยยังไปอีกว่ะ โอ้ยท็อปเก็บยังท็อปเก็บยัง
สามไง ไม่ถึงท็อปอะพี่ ไม่ทำถ้ามันไม่เข้าไปอีกอะ
โอ้ยมันไม่หยุดเลยว่ะ
นี่ไง
ไปออกไปเรื่อยเลยอะ
ของเราไม่มีคืออะไร
ยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
ต้องมีสามสิ
ไม่ใช่เข้าเตาไม้ไปแล้วนะ
ไม่มีต่อแล้วกลาง
13ไม่มีไง
อ่ะหมดละหมดก๊อกละขอสาวคืนนะ <laughs> เหลือเซฟเหลือรอบเนี้ย
เตรียมมาแล้ว
ท็อปมาแล้วนะมันจะรวบนะ
อะไร
ท็อปมาไหนละ
อะไรอ่ะ
ข้ามมาแล้ว
โว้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  อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มางี้มางี้ซ้ายมีตอเยอะมางี้
รวบต่อมัน
ตอซ้ายท็อปไปน่ะมีกิ่งไม้เหรอ
อยากจะมาหาซ้ายนะต่ออย่างเยอะเลยนะ
เข้าซ้ายด้วยเอา
ของนอก
กำลังสาวอยู่
นี่หนู
มัน โอ้ไกลถึงนู่นเลยเหรอ
อู้
ไปละ
สุดขอบอะ
พี่มาซ้ายแล้วพี่มาซ้ายแล้ว
โอ้นู่นน่ะ
ลุกไว้ลุกไว้
เห็นด้ามตูดอยู่น่ะเห็นไหมใช่ไหม
นู่นนี่เนี่ย
นู่นไม่ใช่เหรอนะ นู่นน่ะเห็นรอยทุ่นรอยอยู่น่ะ
ใช่ไงก็พี่นั่งนู่นท็อปนั่งนี่อะ
ไม่เดี๋ยวมันจะเข้าเปล่าเนี่ย
มันจะเข้าฝั่งอะ
มันจะเบนเข้าแล้วพี่จะเบนเข้านะ
เดี๋ยวมันอยาก
วิ่งเข้าแล้ววิ่งเข้าแล้ว
เบนเข้าแล้วเบนเข้าแล้ว
หันเข้าแล้ว
สาววะไม่ทันวะต้องสาวละกลัวมันจะพันไงถ้าสาวไว้อย่างเงี้ย
เอาทิ้งน้ำไว้ก่อน
สาวไว้ก่อน เอาลูก เย้ยไล่ไปหน่อยไล่ไปหน่อย
เข้าฝั่งด้วย
อย่ารู้ชิบหายออกมาออกมาออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
เอาไปก่อน
ไอ้เจ้า
จะถึงอยู่แล้วนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วมัน ป่าแล้ว
มาแล้ว
ไป
มันจะเข้าตอตรงนั้นนะ
ไป
ไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวถ้าพ้นที่เก่งนี่ได้แล้วก็ตรงนี้ไม่มีละมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว เนี่ยกลัวจังหวะปล่อยอีกรอบนึงนี่ไงมันกองอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเซฟก่อน
ผมให้ผมนะถ้าจ้างไล่อะ
ไม่ยอม
เอ้าเส้นไหนแล้วเนี่ยเอ้า
ไม่ยอม
เดี๋ยวหันมองเลย
เอาละสอง อ่อน อ่อนงบเลย
แดงโล่เลยวะ
ยี่โซกแน่นอน
ใช่
ตัวที่ขึ้นเมื่อกี้ป่ะ
ไม่ลอยเลย
โอ้
ตัวนี้เต็มปาก เล่นง่ายหน่อย เดี๋ยวไม่
ไปมาเว้ย
เริ่มเท้าพุงแล้ว เอา
ไม่เห็นไม่หัวไม่มา เช็ดหัวหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตาม เอางั้นเลย โอ้โหใหญ่กับรอบแล้วว่าไง
โอ้
อู้
8
ขึ้นบนเลย
8 9 10
เหมือนจะใหญ่กว่าอันนั้นอีกอะ ฮะ
โคตรใหญ่อะ
ถอดยังไงน่ะ
เดี๋ยวนะขึ้นไปบนอ่ะ เดี๋ยวมันดิ้น <laughs> ลงไป เดี๋ยวดิติดตรงไหน
ดิ้นดิ้นดิ้น ลงเหงือกมัน
ออกมาเลย ว่าแล้วมันไปเป็นจรวดเลย
โอ้กลืนเลยอะ
เดี๋ยว
รอดหน่อย
เบ็ดหายไปไหนตัวปะ ขาดอีกแล้วเหรอ
ขาดไปแล้ว
กลืนเลย
มันกินสองตัวเลยไงเนี่ย
10 ตัวแล้ว
กลืน แน่นอน กลืนไหม
ถ่ายไหนได้
ผมจริง
คือ
โอ้ไม่ไหว